สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมARTLOTSOใจสมิง
ใครที่มาดูใหม่ก็กดไลค์กดแชร์
กดติดตามกันด้วยเด้อ
เราก็อะไรด้วยเด้อ
อยู่กับใครอะเนี่ย
อยู่กับใครก็ไม่รู้
เอ้ยเสียงอะพลทหารเสียงต้องเข้มแข็งดิ
มาครับ
มาครับเฮียกูถามอยู่กับใคร
เข้าเรียนไงเข้าเรียน เข้าเรียน
เอ้ยพี่มีประเทศอยู่สองฝั่งอะพี่จะเป็นประเทศไหนดีอะ
นาย พี่ จีน
พี่เป็นสีเหลืองๆกัน วาย
โอเคงั้นหนูเป็น
เลือกผิดประเทศปะเนี่ย
หนู
นะ
ก็เหลืองเฮ้ยบอสซ้ายตลอดบอสซ้ายตลอดศูนย์เรา
เออซ้ายตลอดสุดแล้ว
หนูยังจำได้อยู่เลย
เอ้ยไอ้เหี้ยประเทศนี้เป็นคนไทย
เฮ้ยบอส
เอ้ยคนไทยมันอยู่คนละประเทศไอ้เหี้ยนี่
โอ้ย เชียนี่คอร์รัปชันนะเหี้ย เฮ้ยบอสอยู่ไหนวะ
กูตายแล้วพี่
เอ้า
กูโดนคนที่มันแต่งตัวมาสกิททีวียิงตายไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโดนสกิดทีวียิงตาย
กูโดนสกิททีวียิงตาย
โคตรเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันกล้าดีครับแต่งตัวพี่เจไปสัตว์นี่เนี่ย
ไหนบอสอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยนี่ไง
เกิดฐานล่างเนี่ยไอ้เหี้ย
เจอบอสละ
ได้เล่นนานวะ
เออหนูก็เหมือนกันหนูใช้ทอมสัน
ไม่ถนัดเลยวะ
หนูเป็นโจเซฟโจสตาร์
โจเซเบียเลยมึงเออบอกได้คำเดียวว่ายิงไม่ถนัดเออรถถังอะเอาไงอะ
บึมมาเลย
แตก
ขว้างระเบิดไปแล้วอ้าว
ไอพีน่ะไอเจน่าไอคนแต่งตัวเป็นพี่เจมอะ
เร็ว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 เฮ้ยพอระวังหัวระวังหัว แตก
มีคนไทย
เอาไม่แตก
แตก
ขบวนไอคนนี้บอสขับรถอยู่
ไปนั่งกูยิงพี่เจมมัน
เจบอกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอ๋อ หนีไปไหน บอสระเบิดยัดรถมัน
เออมันลงแล้ว
ตายไปดิ
ไอ้สัสกล้าดียังไงแต่งตัวพี่เจมเหี้ยดี
หนูว่าเก่งทอมสัน
เอาไม่หนัดเลย
ไปด้วยครับพี่
ไอ้เหี้ยคันหน้าเนี่ยบังกูเฮ้ยสกิททีวีตัวปลอมพี่ พี่โดนสกิททีวียิง
สกิดดีวีดีอะเนี่ย
โอเคกูยิงมันตายละ
สกิดดีวีดีนะครับ อยู่ใช้อักแล้วกันคราวนี้
ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยไอ้สัตว์มายืนยิ้มหน้าลูกผู้ชายใส่จอกูเนี่ย โอ้ยแพ้ละ
เอ้าโอแพ้ว
ได้ไปกี่คิววะพี่ได้ไป7ว่ะตายไป1เองเหี้ย
หนูตาย3คิว2ก็ที่อ่ะหนู support อ่ะ โอ้ ไอ้เหี้ยบีเกือบยึดลงได้เฮ้ยพ่อคราวนี้เรายึดทุกอย่างแล้วพ่อ
เออว่ะ
อ้าว
คนเยอะกว่าแต่ประสิทธิภาพน้อยกว่าหรืออีกฝั่งนะ
คราวนี้หนูเปลี่ยนไปเลย โอ้กระจอกว่ะกระจอกบอสอยู่ฐานอะไรนะ
อันบี
โอเค
ไอ้ควายไหนก็ยิงปืนนำเนี่ยไอ้สัตว์ยังไม่เจอคนเลยแม่งยิงปืนละ
ก็ที่อ่ะ ทำไมเรียกศัตรู คนนี้บอสยิงด้วยหนูว่าละ
โอ้ย ไอ้เหี้ยดิมา เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย ทำไมเกมเหี้ยเนี่ยมันยิงดักไม่ได้วะ
เออเหมือนสไนมันจะออกไปเร็วกว่านะ
เอ้ยได้อยู่
โอ้ยบาบาเลียนมาแล้ว
บาบาเลียนดิเหี้ยคนเหี้ยบาบาเลียน เฮ้ยตรงพี่เช็คตรงพี่ต้องถังมาช่วยแล้ว ต้องถังมา support แล้วพี่ครั้งนี้แหละชัยชนะ
ไอ้หนึ่ง
ของประเทศพวกเรา ไอ้เหี้ยเบคอนไอ้สัส
ไอ้ต้องชนะ
บีอีโดนเจ็ดวันพี่ได้ไปอีแล้วกัน
ได้เดี๋ยวยึดบีให้เลย เคบีเพื่อนเรายึดอยู่ เคธงลงมาละ
ไอ้เหี้ยนี่สู้มันพกไม่ได้สัตว์กระจอกพี่มึงเป็นหมอป่ะขอยานะ
เป็น บอสอยู่ไหน
อยู่ในห้อง
ห้องไหน
เชื่อระเบิด
รอดปะ
รอด
โอเคห้องไหน
กูปาดคอ
ฐานดี
เออมันมีอีกฝั่งนึงมาแอบอยู่พี่ปาดคอเรียบร้อยถามบี มีกู assassin ใช้มีดอย่างเดียว ไอ้เหี้ยวิ่งเอามีดปาดคอเลยสัส
กลัวที่เหี้ยเลย
เป็นลักษณะเป็น assassin เนี่ยหรอ ไม่
วิธีไหนวะเนี่ยบอส
ต้องยาละเลือดพี่กำลังเพิ่ม
ฐานบีอะ
เออพี่กำลังไปฐานที่อะไรบ้าง
หนูอยู่ฐานดีอะบอสฐานดีมีคนเต็มเลย
พี่กำลังไปอี
อีกฝั่งอะ
ฐานดีไหนไว้สัส
โอ้ รถถังเพื่อนเรามาแล้ว เอามันดึงหนูมาด้วยเอา
assassin ต้องการรถซิง
assassin เขาใช้รถซิ่งแล้วพอใกล้ถึงตัวศัตรูเราจะกระโดดลงจากรถแล้วปาดคอหอยศัตรู
ปลาคอยเบคอน เอากูตกโลกเกม
ที่มีตกโลกด้วย
เออเดี๋ยว
อย่างนี้บอสต้องโดนแล้ววะ
เหี้ยปาด เอ้ยสไนเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้ยอะไรของมึงเนี่ยปืน
โคตรสไนด์ว่ะ
โคตรสไนเลยสัส สไนเหี้ยยิงดิเอเค
โคตรเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ย แล้วมันไม่ตรงเป้าเลยสัส
ไอ้เหี้ยมีดฟันรถถังมาแล้ว
เดี๋ยวมีดมึงเอามีดไม่แปลกๆพี่
เฮ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยมันมีเบคอนซ่อนอยู่ ฐานซีมีเบคอนซ่อนอยู่บนป้อมปืนพี่
แตก แตก หนูกำลังไปยึดฐานเอแล้วว่าหนูมาด้วยความเร็วมาก
กูปาดคอ จะหนีไปไหน assassin กู assassin assassin มาแล้ว assassin
ไอ้เหี้ยบอสอยู่ไหนวะ ฐานบีอะ
Assassin
โอ้ใช่ละหนูเห็นละ
Assassin
ไอ้บอสหนูอยากเป็นแบบบอสวะ
Assassin Creed ฐาน B เป็นไงบ้างยึดได้ยัง
ยึดได้แล้ววะ
มันไปฐานอื่นนะมันมีคนไปฐานอื่นนะพี่มาละ
ไอ้เหี้ยหนูมาคนเดียวหนูเก็บ เออ
Assassin Assassin
หนู เฮ้ยพ่อนี่มีดเรามันสีมันเหมือนกันด้วยนะ
พี่มี snipe เล็งอยู่
โอเค
สอบมึงอยู่
เอาเห็นละ
ปาดคอ
มันโคตรเหี้ยแล้วมันช็อตด้วยไอ้เหี้ย
ปาดคอ
โอ้ ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยปาดคอ
ปาดคอ
ไอ้เหี้ยปาดคอเฮ้ยพ่อหนูอยากเป็นแบบบอสมั้งว่ะหนูเอามั่งดิ
A few moments later.
โอเคไม่มีกำลังมาได้เลย
ไปแถวนี้เคลียร์ มึงยึดได้ป่ะพี่ฝ่ามือคนยึดหน่อยพี่จะหามุม
ไอ้บอสเดี๋ยว ได้ เฮ้ยอ๋อเฮ้ยบอสเราอยู่ตรงนี้เราก็ยึดได้เนี่ย
เอองั้นมึงอยู่งั้นละเดี๋ยวพี่เปลี่ยนมุม ยึดไปนะ
เออ ยึดเสร็จแล้วบอส
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยนำอีกแล้ว
รถถังมา เฮ้ย
มาทางไหน
เอี้ยมันจริงมาแล้ว
ทางบอสนะโอเคเดี๋ยวหนูไปช่วย
ไม่ต้องถอย เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
โอเค ได้
เอาไอ้คนที่นั่งอยู่บ้างก่อน
เอาบอสมายิงทะลุมาใส่หนูตายเฮ้ยเดี๋ยวหนูกดใหม่ เราไปดิ ฐานอะไรนะว่าฐานบีนะโอเค
เออ โอเคโอเคเขาไปถังตายละจะได้ตัวนั้นถัง
เรียบร้อยเอ้าเฮ้ยโอเคมันตายมันตาย
เอ้ยตัวไกลๆตัวไกล
เอาเห็นละ ผมมีปืนกลอยู่
ไอ้เพื่อนซอมบี้
แตก
เจ๋งยิงเลยพวกเราเนี่ย โอเคเพื่อนเพื่อนเข้าไปแล้วในฐาน
โอเคเดี๋ยวหนูวิ่งตามไป เฮ้ยรถถังมาบอสรถถังมาบี ไอ้โง่เอ้ย เอาไอ้โง่เอ้ยมึงตายแน่
เฮ้ยปาดคอไอ้เหี้ยเอ้ยถือผิดถือเป็นระเบิด
ชี้โง่ชี้โง่ อ๋อนั่นบอสใช่ไหมอยู่ตรงเอ
เอาสไนด์ส่องอยู่
โอเค นั่นไม่ใช่บอสดีกว่า โอ้ยบอสบาบาเลียนพีมาแล้ว
ไอ้เบคอน
โอ้ยไม่ตายเต็มหน้า
อยู่สุกๆหน่อยมึงอ่ะไอ้เจ้านี่
เต็มหน้า โอ
โอ้้ย
ยเหี้ยนี่อะไรอยู่
ปาดคอไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนแว่นยิงพี่รถมา
เฮ้ยบอสเดี๋ยวหนูเปลี่ยน เฮ้ยอ๋อโอเคมันมาละ
เออโอเคพี่สวย พี่ยิงอ่ะ
เฮ้ยระเบิดควันขาจิโนจิโนจิสึ
ไอ้เหี้ยโดน RPG กูไปดิโดน RPG กูไปดิพี่ขับรถไปดิ
ได้ หนูแปะระเบิดควันแล้วว่า
แบบมองเห็นเหี้ย มาฐานนี้มาฐานนี้เลย
ได้เดี๋ยวดูขับเอียงๆหน่อยกันคนเนี่ยยิงบอสยาก
เออมึงดูเลือดรถด้วยขับนิ่งๆก็ได้พี่ยิงมันตายก่อนเดี๋ยว ไม่ต้องกลัว พี่ยิงมันตายก่อนเดี๋ยวถ้ามันไม่ใช่สไนด์อะ พี่หนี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 ขับหนี
ปุ๊บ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 
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึง RPG อยู่หลัง พี่ขับมาโดนรถถังน้ำพี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยหลบไปเอ้ยหลบไป นี่นี่นี่
เฮ้ยเหี้ยโคตรสุดเลยพี่
เฮ้ย เฮ้ยแล้วกัน นี่ เฮ้ยคน
สวยสวยสวยมึงขับสวยมาก เฮ้ยไอ้เหี้ยพี่มึงขับอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยแม่ง
มาตายมันตายมันตาย
โอ้ไม่มีใครเป็นหมอเลย
เฮ้ยมันทำไม
มาช่วยแล้วรุ่นน้องเลย น้องสุดที่เลิฟ ป้อมปืนพังไปดิเหี้ย
ตายหมดตายหมด เฮ้ยก็อะไร
กูเกลียดเบคอน
เฮ้ยขาจิโนจิโนจิซึ
หัวมันทำให้กูหิว
ปาดคอ
โดยเฉพาะตอนกลางคืนหัวกูหิวมากพี่ช่วยอยู่
เฮ้ย อุ๊บ อุ๊บอุ๊บ โอ้ เฮ้ยบอสเดี๋ยวเป็นหมอให้ดีกว่า
เออเป็นหมอนะ
หมอชนะบอส
หมอชนะไอ้เหี้ยแล้วก็ช่างแม่งอะ
รถนั่งขับไป
ไอ้ระเบิดพลาด
อ๋อมันมีรถ บอกขับไป เดี๋ยวไปชุบหัวใจว่า
ไอ้ใครมันขับมาระเบิดตรงกูเนี่ย หมวกแต่สามเพื่อนแตกไอ้เหี้ยหัวตีลังกาเลยสัส
ปาดคอ แตกสี่ เออแตกห้าหนูเอง เหี้ยหนูเอามีดไล่ป่าดไม่โคตรเหี้ยเลย damage แม่ง110อะ เฮ้ย
เออมันจะไปยึดฐานบี
รถไม่เกิดแล้วอะ เค หนูไปยึด A ให้นะ A มันยังไม่เสร็จเลย A แม่งนัวมากอะมัน
เบิดไปแล้วแต่คนยังอยู่ รีบมาโดดเลยฐานบีมีภัย
เฮีย เคหนูกำลังไป เออฐานบีแม่งคนเยอะจริง เห็นแม่งวิ่งไปกันเต็มเลยเพราะมันกองร้อยวิ่งไงไปกันเต็มเลย
Assassin <laughs> กูปาดคอ
เฮียบอสไล่ป่าดิแก เฮ้ยเฮ้ยเจอคน
RPG เอาไปแดก
บอสคนวิ่งไปเต็มมากเลยหนูเตือนไว้กัน ไอ้เหี้ยเจอพีหลอย
เอาไปแล้วเพื่อนเอาไปแล้ว เกินเฮียดีที่ไหน ต้องการกระสุนกระสุนกูหมด
เฮ้ยบอสหนูแอบอยู่ในหญ้า โผล่มาจากหญ้า
เฮ้ย RPG เฮียเลี้ยวไว้ด้วยน่ะ
มี RPG เลี้ยวด้วยนะ
ไอ้
เจอพีหลอย
รอบสังหารเออเฮียมึงบอกพีหลอยปุ๊บกูหลอยพอดีเลยพี่
<laughs> บอสหลอย
อ่ะ
เอ้า
เอ้า
easy
มึงเอาไปกี่คิววะ เฮ้ยมีฟอร์ลัมบังกิ้งไทยแลนด์ด้วยเฮีย
12 เออว่าเหี้ย Monkey King Thailand
โอ้ยพี่ว่าสงครามครั้งนี้ assassin อย่างพวกเรานี่ได้ออกโรงกันสุดยอดมากเลยนะ
เออสงครามครั้งนี้มันสุดยอดจริงๆว่ะว่า
ไอ้เหี้ยมาเริ่มประโยชน์ต้นคลิปเหมือนเดิมใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะ
กด subscribe นะ
เป็นกำลังใจอาร์โซทำคลิปแบบนี้ต่อไป
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
กดกระดิ่งด้วยแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือกด
เออ
subscribe นะ ส่วนคลิปช่องนี้คืออยากจะเอาไปเอาลง
ใช่นะ
TikTok อยากจะไปเอาลงอะไรเอาไปลงได้เลยยกเว้นลง
เออก็ได้หมด
YouTube ซ้ำนายพวกหามึง
เอ อ ยกเว้นเอาไปทำเสียนะอย่างเช่นแบบโอ้ยช่องนี้ช่องผมเองไม่ต้องเอาอย่างนี้นะ
จะเอาไปโปรโมทแนะนำก็ได้นะแต่แฮชแท็กไว้แฮชแท็กอาร์โซ
เออ อาร์โซ
แล้ววันนี้ก็บ๊ายบายจ้า
ลากันไปก่อนนะจ้า